สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประวัตินักโป๊กเกอร์ ที่ในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของวงการโป๊กเกอร์ออนไลน์กันครับ ชื่อของเขาก็คือเบิร์ท Stevens และเขาใช้ชื่อในโป๊กเกอร์ออนไลน์ว่า girafganger7 หรือหลายคนก็เรียกเขาสั้นๆว่ายีราฟ เบิร์ท Stevens โปรโป๊กเกอร์จากเบลเยียม อดีตนักเล่นโป๊กเกอร์ออนไลน์อันดับหนึ่งจากการจัดอันดับบนเว็บ Pocket 5 ผลงานล่าสุดอันโดดเด่นของเขาก็คือ การคว้าแชมป์ WSOP Online Main Event พร้อมกำไลข้อมือและรับเงินรางวัลกว่า 2,800,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเงินรางวัลเนี่ยมันสูงมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกโป๊กเกอร์ออนไลน์เลยนะครับ เบิร์ท Stevens เนี่ยเขามารู้จักกับโป๊กเกอร์ได้ยังไง และเขาพัฒนาฝีมือของเขายังไง ถึงก้าวขึ้นมาเป็นระดับท็อปของวงการโป๊กเกอร์ออนไลน์ได้ เราลองมาทำความรู้จักกับเขากันเลยครับ เบิร์ทเริ่มมารู้จักกับโป๊กเกอร์ตอนวัยรุ่น ช่วงอายุประมาณ 16-17 ปี จากการนั่งดูทีวีเนี่ยครับ แล้วเขาก็เปิดไปเจอช่องถ่ายทอดสดการเล่นโป๊กเกอร์ อย่างรายการ Poker After Dark และรายการอื่นๆเกี่ยวกับโป๊กเกอร์ที่มีฉายที่เบลเยียมในตอนนั้นนะครับ เขาก็เริ่มโตมากับการดูเหล่านักโป๊กเกอร์สุดคลาสสิกที่ใครหลายคนก็รู้จักกัน อย่างฟิลไอวี่ ทอมดิวาน และวิกเตอร์บลอม ช่วงนั้นเขาก็เริ่มเล่นโป๊กเกอร์ไปพลางๆครับ ไม่ได้เล่นเยอะแยะอะไร เล่นไปตามเงินที่มี หรือไม่ก็หาเล่นพวก freeroll ในแพลตฟอร์ม Full Tilt บ้าง แต่เขาก็ยังไม่ได้จริงจังกับโป๊กเกอร์อะไรมากมาย พออายุได้ 18 ปี เบิร์ดก็ลาออกจากโรงเรียนไปทำงานที่บาร์ทำไปจนอายุเข้าช่วง 20 ปี เขาก็ค่อนข้างที่จะดื่มหนักไปหน่อย และมีอาการติดแอลกอฮอล์มาก จนทำให้ต้องออกจากที่ทำงานนะครับ และเขาก็ตัดสินใจหันกลับมาเล่นโป๊กเกอร์อีกครั้งเพื่อเลี้ยงตัวเอง ซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมาถือว่าดีเลยครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับร่ำรวยนะครับ เขาก็เล่นโป๊กเกอร์ไปเรื่อยๆ จนเขาได้มาเข้าร่วมโป๊กเกอร์ stable ทีมหนึ่ง ชื่อว่าโปคา ทางทีมเนี่ยก็มีการออกเงินทุนให้ และมีโปรโป๊กเกอร์มาสอนเล่นให้อีกด้วยนะครับ เบิร์ดเขาก็เริ่มเล่นทัวร์นาเมนต์ buy-in เฉลี่ยอยู่ราวๆที่ 11 ดอลลาร์ อยู่ประมาณปีกว่าๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจนมาเป็นโปรระดับ high stake ได้ในปัจจุบันนี้ครับ เขาก็บอกนะครับว่าถึงเขาจะเป็น winning player เนี่ย แต่เขาก็ต้องอาศัยดวงในระดับหนึ่งเลย กว่าเขาจะมาถึงจุดที่เขายืนได้อยู่ทุกๆวันนี้นะครับ ทางฝั่งครอบครัวของเบิร์ดนะครับ ลึกๆแล้วพวกเขาก็ไม่ได้อยากให้เบิร์ดเดินทางเส้นนี้เลยนะครับ แต่เมื่อเบิร์ดเขาเลือกเส้นทางชีวิตของเขาแล้วอ่ะ ทางครอบครัวก็โอเคครับ คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเขามาตลอด พ่อกับแม่ของเขาก็ไม่ได้มองว่าโป๊กเกอร์เป็นการพนันอะไรเลยนะครับ แต่แค่เป็นห่วงเรื่องรายได้ครับ ที่มันไม่มั่นคงเหมือนอาชีพทั่วไปอย่างที่คนอื่นเขาทำกัน แต่ไม่ว่าจะยังไง พ่อกับแม่เขาเนี่ยก็ขอแค่เบิร์ดได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พ่อแม่เขาก็พอใจแหละครับ สิ่งที่ยากที่สุดในช่วงเริ่มต้นของเส้นทางนักโป๊กเกอร์อาชีพของเบิร์ดนะครับ เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องของอีโก้ครับ อีโก้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในช่วงเริ่มต้นการเรียนรู้การเล่นโป๊กเกอร์อย่างจริงจังเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะคิดว่าตัวเราเองเนี่ยเก่งกว่าความเป็นจริงที่มันเป็นนะครับ ยิ่งเราศึกษาการเล่นเพิ่มขึ้น เราก็จะยิ่งรู้สึกว่าเราเหนือกว่าคนอื่น ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยเรายังห่างไกลจากความเป็นจริงมากครับ เพราะการเป็นนักโป๊กเกอร์เนี่ยมันยังมีอะไรให้ศึกษาได้อีกไม่รู้จบเลยนะครับ พวกที่เล่นอยู่ระดับ high stake ในปัจจุบันเนี่ยครับต่างก็ศึกษาเกมและหากลยุทธ์ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆครับ และในช่วงก่อนหน้าที่เบิร์ดเขาจะชนะทัวร์ WSOP และได้เงินรางวัลมา 2.7 ล้านดอลลาร์เนี่ย เขาก็โดน downswing มาก่อนประมาณ 800,000 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเบิร์ดเขาก็บอกว่าเขาก็มีทิวบ้างนะครับ แต่เขาก็ยอมรับความรู้สึกพ่ายแพ้นั้น เขาบอกให้ลองนึกภาพดูนะครับ ว่าตัวเองจบอันดับที่ 10 ก่อนจะเข้า final table ในรายการใหญ่ ที่อันดับหนึ่งเนี่ยมันได้เงินรางวัลเป็นล้านเนี่ย เราจะรู้สึกเจ็บปวดมากแค่ไหน เราก็ต้องโอบรับความรู้สึกความเจ็บปวดนั้นให้เต็มที่ครับ เพราะมันเป็นธรรมชาติที่เราจะต้องเจอ และพยายามมุ่งความสนใจไปที่การพัฒนาการเล่นให้ดีขึ้นแทนดีกว่านะครับ ชีวิตเบิร์ดเขาก็มีช่วง peak ๆอยู่เหมือนกันนะครับ เบิร์ดเขาเล่นติดต่อกันทุกวันวันละ 8 ชั่วโมงเป็นเวลา 3 ปี หรือ 1,000 กว่าวันโดยที่ไม่มีวันพักแม้แต่วันเดียวเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากนะครับ เพราะโป๊กเกอร์เนี่ยโดยเฉพาะการแข่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันทั้งเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งจิตใจ ยิ่งช่วงที่เราแพ้รัวๆน่ะเป็นอะไรที่ทำให้เราเสียกำลังใจมากเลยครับ เขาก็รู้สึกว่าถ้าหยุดพักบ้างเนี่ยก็อาจจะดีกว่าที่ไปฝืนเล่นอยู่แบบนั้นครับ และกลยุทธ์ในการเล่นของเบิร์ดเขานะครับเขาจะไม่ได้ใช้ GTO เพียวๆเลยนะครับ แต่เขาจะใช้ GTO เพื่อศึกษาพื้นฐานในการเล่น และเพื่อมาทำความเข้าใจ ว่าทำไมในแต่ละจุดเราจะเลือก bet size แบบไหน range เป็นยังไง EV ในแต่ละการตัดสินใจเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็จะต้องไปปรับใช้หน้างานและเวลาเจอผู้เล่นแต่ละแบบอีกทีครับ เบิร์ดเขาก็แนะนำว่าให้เราศึกษาพื้นฐานให้แน่นก่อน จากนั้นเราก็ค่อยเริ่มปรับไปตามผู้เล่นที่เจอ พอเราฝึกจนเชี่ยวชาญการเล่นในจุดหนึ่งอย่างถ่องแท้แล้วเนี่ย เราก็ลองเอาจุดนั้นมาตั้งคำถามดู ว่าถ้าเราเลือกที่จะ raise แทนที่จะ call ในจุดนี้ อีกฝ่ายจะต้องปรับตัวยังไงเพื่อมา exploit เรากลับ และถ้าอีกฝ่ายไม่รู้ว่าจะต้องปรับตัวยังไง เราจะได้เงินเพิ่มจากตรงนี้มากน้อยแค่ไหน และถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะประสบความสำเร็จในสายทัวร์นาเมนต์น่ะต้องทำยังไงบ้าง เบิร์ดเขาก็แนะนำนะครับ ว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราอยากประสบความสำเร็จด้านทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราต้องเข้าใจหลักการและวิธีการคิดของ solver อย่างถ่องแท้ และนำความเข้าใจนั้นมาปรับใช้ไปตามผู้เล่นที่เจอ หน้าที่ของเราคือการหาวิธียังไงก็ได้ ในการพาคู่ต่อสู้ออกไปสู้กับเราในจุดที่เขาไม่คุ้นเคย แต่เราเข้าใจจุดนั้นเป็นอย่างดีครับ ซึ่งจุดที่เราจะได้เปรียบก็จะเกิดขึ้นจากความเข้าใจเกมที่ดี และประสบการณ์การฝึกฝนของเรานั่นเองครับ ตอนนี้ชีวิตของเบิร์ดเขาก็เล่นโป๊กเกอร์เป็นอาชีพนะครับ และด้วยความที่เขาเป็นคนรักสัตว์มาก บ้านเขาก็จะเต็มไปด้วยสัตว์หลายชนิดจนอาจจะเรียกได้ว่าเป็นฟาร์มเลยก็ได้ครับ ถ้าใครติดตามสื่อโซเชียลของเขาเนี่ย ก็จะพบว่ามันจะมีแต่รูปที่เขาถ่ายคู่กับสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวแพะ เป็ดนก หรือสัตว์อื่นๆนะครับ และการเล่นโป๊กเกอร์อาชีพ ก็ทำให้เขามีเวลาในการดูแลเหล่าสัตว์เลี้ยงที่บ้านได้ นอกจากนี้ด้วยความที่เขาชอบและเอ็นดูสัตว์โลกขนาดเนี่ย เขาก็เลยเลือกที่จะทานมังสวิรัติครับ เพื่อที่จะเบียดเบียนสัตว์ร่วมโลกของเราให้น้อยที่สุดครับ และเขาก็ยังรู้สึกโชคดีที่เขามีแฟนที่ชอบอะไรเหมือนกัน แฟนของเขาเนี่ยก็เป็นคนรักสัตว์มาก และก็ทานมังสวิรัติเหมือนกับเขาเลยครับทำให้ชีวิตของทั้งคู่เนี่ยเข้ากันได้เป็นอย่างดี ส่วนมุมมองด้านอนาคตของเบิร์ดนะครับ เขาบอกว่าเขาคงจะเล่นโป๊กเกอร์ต่อไปอย่างจริงจังอีก 3 ปี แต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าระหว่างนั้นเขาจะรู้สึกยังไงกับโป๊กเกอร์บ้าง ถ้าเขารู้สึกเบื่อหรือเหนื่อยแล้วก็คงต้องพัก เพราะสำหรับเขาแล้วเนี่ยตอนนี้เรื่องเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกแล้ว แต่เป็นเรื่องของเกียรติยศมากกว่า เขามีความคิดที่อยากจะชนะ อยากจะคว้าแชมป์พร้อมถ้วยรางวัลทุกทัวร์นาเมนต์ที่เล่นมาให้ได้เลยครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยใน stream แพลตฟอร์ม Twitch ของเขาเนี่ย เขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้มี challenge เล็กๆกับตัวเองอยู่ ก็คือการทำ bankroll ให้ไปถึง 10 ล้านดอลลาร์ให้ได้ แต่เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดใกล้ถึงเมื่อไหร่เขาก็จะมาบอกเราอีกที เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประวัติของยีราฟหรือเบน Stevens จะเห็นได้ว่าตัวตนและเป้าหมายของเขามีความชัดเจน เขารักสัตว์และการเล่นโป๊กเกอร์เป็นอาชีพที่ตอบโจทย์ชีวิตของเขานะครับ ส่วนในมุมมองนักโป๊กเกอร์เนี่ยเขาก็เป็นผู้เล่นที่จริงจังคนหนึ่งเลยนะครับ เขามีความเข้าใจเกมเป็นเลิศ ขยันศึกษา และขยันไม่แพ้คนอื่นๆเลยครับ เขาผ่านอุปสรรคต่างๆมามากมาย ตั้งแต่ติดเหล้าสูบบุหรี่ หรือเจอ downswing 800,000 ดอลลาร์ แต่เขาก็ผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้ และกลายมาเป็น girafganger7 ในทุกวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นประวัติของอดีตนักโป๊กเกอร์ออนไลน์อันดับหนึ่งที่เรามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ